เปิดบ้านบัวนลินทิพย์คิดผิดไหมหลังออกช่อง 3 บัวนลินทิพย์ชีวิตแฮปปี้ได้ร่วมงานกับค่ายใหม่ๆ คนใหม่ๆ ถือเป็นประสบการณ์ใหม่ที่ตนจะได้รับ มั่นใจตัดสินใจไม่ผิดที่เลือกเป็นนักแสดงอิสระ เพราะได้รับงานที่หลากหลายมากขึ้น สามารถเลือกบทที่จะรับได้ หัวใจมีคนคุย ไม่บอกคนนอกหรือในวงการ คบใครต้องคิดเรื่องอนาคตด้วย หลังจากที่ตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับทางต้นสังกัดช่อง 3 ตื่นเต้นมากๆค่ะ ก็รู้สึกว่าพอออกมาแล้วเป็นอิสระ เรารับบทได้หลากหลายมากขึ้น เราสามารถมีตัวเลือกในการเลือกว่าเราอยากเล่นแนวไหน บัวก็รู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์ ที่ได้ข้ามไปอีกขั้นหนึ่ง มันได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ได้เจอคนใหม่ๆ อย่างเจอนักแสดงเรื่องนี้ต้องบอกว่าแต่ละคนคือเก่งมากๆ บัวดีใจที่บัวได้เจอนักแสดงหลากหลายมากขึ้น ก็ทำให้เราได้เรียนรู้ได้ประสบการณ์เพิ่มขึ้น ก็ถือว่าคิดถูกค่ะ ถือว่าบัวโอเค แฮปปี้กับตอนนี้ค่ะ ตอนนี้งานก็ถึงปีหน้าแล้วค่ะ จะมีซีรีส์อีก2เรื่อง แต่ละเรื่องที่รับก็แตกต่างกันเลยค่ะ อย่าง Remember ก็ดราม่าเลย รับบทเป็นอัยการ ก็เป็นอะไรที่ท้าทายดี และเป็นนักแสดงแต่ละคนคือบัวดีใจและตื่นเต้นที่ได้ร่วมงานกับเขา อย่างนนกุล บัวก็เห็นผลงานเขามาเยอะว่าคนนี้เล่นเก่งเล่นดี และคนที่บัวชอบมากๆเลยคือพี่ชาคริต ดูละครเขามานานมาก และเรื่องนี้ได้เจอพี่ชาคริต ได้เจอพี่แท่ง ก็รู้สึกว่าเราได้เรียนรู้ ได้เจอคนที่หลากหลายขึ้น ดีใจค่ะ เผยความรักปกติดี ยอมรับมีคนคุยแล้ว แต่ขออุบว่าคนไหน นอกหรือในวงการ ความรักก็ปกติดีค่ะ แต่ยังไม่ได้เปิดตัวว่าเป็นแฟน การที่คบใครบัวมองถึงอนาคตข้างหน้า บัวไม่อยากให้การเปิดตัวแฟนเป็นแค่เริ่มคุยกับคนคนหนึ่ง แล้วเราเปิดตัวเลย ถามว่าคนในหรือนอกก็ไม่บอกค่ะ จริงๆไม่ค่อยมีเวลาให้เจอกันเลยค่ะ เพราะตอนนี้ก็ทำงาน บัวโฟกัสเรื่องงานมากกว่า ก็มองถึงอนาคตที่ใช้ชีวิตแหละ เราเป็นผู้หญิง เราก็อยากแต่งงาน แต่มันก็ยังไม่ถึงเวลาตรงนั้นสักที ก็แค่รู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งจะใช่ เดี๋ยวมันก็เข้ามาเอง